แถลงการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ การเสียชีวิตของบุ้งทะลุวัง โดยสาเหตุรอชันสูตร โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ แถลงการเรื่อง ชี้แจงการเข้ารับการรักษาของนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคม หรือบุ้งทะลุวัง วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ได้รับตัวบุ้งทะลุวังจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ด้วยอาการหมดสติไม่มีสัญญาณชีพ และได้รับการทำ ซี พี อาร์ เพื่อฟื้นฟูชีพจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกายี่สิบสามนาที และส่งตัวผู้ป่วยมารักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ โดยระหว่างการนำส่งมาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ผู้ป่วยยังได้รับการช่วยฟื้นคืนชีพตลอดเวลาขณะนำส่ง เมื่อส่งตัวมาถึงได้นำเข้ารับการรักษาณห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉินชั้นหนึ่ง อาคารกิติวัฒนา โดยเบื้องต้นแพทย์ประเมินว่าผู้ป่วยไม่มีสัญญาณชีพ ระบบประสาทไม่มีการตอบสนอง ไม่พบคลื่นไฟฟ้าหัวใจ จึงทำ ซี พี อาร์ อย่างต่อเนื่อง ตามมาตรฐานการแพทย์เพื่อช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มที่ หลังการทำ ซี พี อาร์ เพื่อคืนฟื้นชีพอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที ร่างกายผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษาและถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตรอการชันสูตรตามขั้นตอนทางกฎหมาย วันเดียวกันกรมราชทัณฑ์ก็ได้ออกแถลงการเรื่องบุ้งทะลุวังดังนี้ ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้รับรายงานว่าบุ้งมีอาการหัวใจหยุดเต้นฉับพลัน ในช่วงเช้าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทางทีมแพทย์ได้ทำการกู้ชีพพร้อมนวดหัวใจ จากนั้นส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งทีมแพทย์ของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ได้พยายามกู้ชีวิตผู้ป่วยอย่างสุดความสามารถตั้งแต่เวลา หกนาฬิกายี่สิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที ร่างกายของผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษาและถึงแก่กรรมอย่างสงบในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที กรมราชทัณฑ์จึงขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิต ทั้งนี้กรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าหลังจากที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้รับตัวบุ้งจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุ้งได้รับประทานอาหารและน้ำปกติ ซึ่งแพทย์และพยาบาลได้ทำการรักษาดูแลอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง แต่ยังมีอาการขาอ่อนแรงและบวมเล็กน้อย ผลเลือดมีภาวะโลหิตจางเล็กน้อย เกลือแร่ต่ำ โดยบุ้งปฏิเสธการรับประทานเกลือแร่และวิตามินบำรุงเลือด จนเกิดอาการดังกล่าวและเสียชีวิตในวันนี้ กรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม มีข้อห่วงใยในเรื่องนี้ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคม จึงเห็นควรให้ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ทำการชันสูตร เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง ซึ่งจะต้องรอผลการชันสูตร นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ธรรมศาสตร์
ได้มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็ ได้ทราบว่า มีการวินิจฉัย การเสียชีวิต ที่อยู่ระหว่างควบคุมของราชทัณฑ์ก็ถือว่าเป็นการควบคุมของเจ้าพนักงาน เป็นการเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติ หลักการก็คือจะต้องมีการชันสูตรพลิกศพ ซึ่งการชันสูตรพลิกศพจะประกอบด้วยหมอนิติเวชซึ่งในกรณีนี้ก็คือหมอนิติเวชของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ และก็พนักงานสอบสวน แต่เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ถือว่าเป็นการเสียชีวิตในการควบคุมของเจ้าพนักงานก็จะต้องมีพนักงานอัยการ และก็พนักงานฝ่ายปกครอง และผู้เกี่ยวข้องมาร่วมชันสูตรพลิกศพ โดยการชันสูตรพลิกศพเนี่ยเราจะมีหลักการว่าจะต้องให้เสร็จภายในเจ็ดวันนะครับก็อยากจะกราบเรียนว่าเรื่องนี้ หนึ่งก่อนอื่นในฐานะรัฐมนตรีและรัฐบาลทุกคนก็มีความเสียใจ กับการเสียชีวิตและก็ประการที่สอง ก็อยากจะให้กระบวนการที่เรียนว่าการชันสูตรพลิกศพเนี่ยซึ่งเป็นสหวิชาชีพและเป็นคนกลาง ได้เข้าทำหน้าที่ เชื่อว่าอย่างตรงไปตรงมาจะลดความรู้สึก ที่ไม่สบายใจของแต่ละฝ่ายได้ และในส่วนที่เกี่ยวกับเรือนจำก็อยากจะกราบเรียนว่าหลังจากมีพระราชบัญญัติ การซ้อมทรมานหรือการบังคับให้คนสูญหายเนี่ย หลักฐานต่างๆก็จะมีการบันทึกวิดีโอไว้ซึ่งอันนี้ก็ เรียนว่าถ้ามีใครเกิดความสงสัยในประเด็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ยินดีซึ่งจากการรายงานเบื้องต้นเนี่ย บุ้งเนี่ยได้อยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์และก็เป็นคนหนึ่งที่ให้อยู่ร่วมกับตะวันเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าได้ดูแลกันนะครับก็ขอเสียใจและรายละเอียดเนี่ยขอให้กระบวนการดังกล่าวได้มีการ ตรวจสอบแล้วกันนะครับ